วันนี้มาผัดกะเพรา หมูกรอบกับกุ้งกับหมูสับหน่อยนึง อืมมารับชมกันนะคะ ผัดกะเพรากุ้ง หมูกรอบหมูสับ มารับชมกันค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาผัดกะเพรา กะเพรารวม มี มีกุ้ง มี หมูกรอบ มีกุ้งอยู่ กล่องนึงเนี่ย ย่าตัวมันเล็กย่าเลยจะไม่ปอกอะผัดไปทั้งตัวเนี้ย ผัดกะเพรา แล้วก็มีหมูกรอบอยู่ถ้วยเล็กนึง แล้วก็จะหมูสับหน่อยนึงอะ อืม จะผัดรวมไปเลย อันนี้หมูสับก็รวนไปแล้ว นี่ก็จะใส่พริกเลย พริกก็ตำมาตั้งแต่คราวก่อนที่ผัดกะเพราหมูกรอบ กับหมูสับ อันนี้ปนกุ้งไปด้วย วันนี้จะผัดเผ็ดนะ กุ้งเมื่อเช้า อ่า เขาเดินมาขายกุ้ง กล่องเนี้ยร้อยห้าสิบอ่ะ พอดีว่ามีพริกมี หมูอยู่หน่อยนึง แล้วก็ มีใบกะเพราอยู่แล้วอ่ะ เก็บมาสดๆที่ต้น ย่าก็จะใส่กุ้งเลย กุ้งตัวไม่โตอ่ะ ตัดแต่หนวดออกไปไง เดี๋ยวค่อยใส่หมูเพราะว่า หมูมัน หมูมันสุกแล้ว เดี๋ยวปรุงรสไปเลย น้ำมันหอยสักสองช้อน ปรุงรสไปเลยกุ้งสุกง่าย ใส่น้ำมันหอยก่อน ช้อนหนึ่งแล้วกัน น้ำมันหอยใส่กระปุกไว้ไง เลยต้องตัก อุ้ย น้ำมันจะหกไง น้ำตาลก็จะหมดไง เทหมดไปเลย มีนิดเดียวเอง มีซื้อใหม่ ต้องใส่น้ำปลาหน่อยแล้วมั้ง ซีอิ๊วมีหรือเปล่า น้ำปลาหน่อยเดี๋ยวมันจะจืดนะ น้ำมันหอยอย่างเดียว ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ขยักไว้หน่อยกลัวเค็ม เทใส่ถ้วยไง เพราะว่าเป็นกระปุกอ่ะไม่ได้เป็นขวด อันนี้หมูหมูกรอบ ทอดจะกรอบเลยอะ แข็งเลยอะทอดร้านแข็งไป เอาแม่ค้าหั่นมาบางไปไง ใส่ซุปคนอร์สักก้อน ใส่ชูรสหน่อย ย่า ทำกับข้าวแบบ ง่ายๆอ่ะแปลกๆย่าก็กินไม่เป็นไง ย่าทำกับข้าวที่ย่ากินเป็นอ่ะ มันก็ซ้ำๆอ่ะเพราะย่า ชอบกินอย่างไหนย่าก็ทำอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่า ย่ากินแปลกไม่ได้แล้วแม่มีย่ามีอายุมัน อาหารมันไม่ย่อย อาหารไม่คุ้นเคยมันก็ทำให้ท้องไส้ ไม่ดี เดี๋ยวต้องชิมดูก่อน เดี๋ยวรอให้ซุปคนอร์ละลายก่อน ก็จะชิม รสชาติเป็นยังไงก็จะใส่ ใบ ใบกะเพรา มาน้ำชิมก่อน เดี๋ยวเรียกลูกๆมากิน อืมเค็มไปอ่ะ ต้องใส่น้ำตาลอีกหน่อยแล้วเค็มไปหน่อย ใส่น้ำตาลอีกหน่อยมันเค็มไป แสดงน้ำมันหอยเค็ม ใส่น้ำมันหอยไปสามช้อนน่ะ ชิมอีกรอบ ไม่ได้ละ เผ็ดไปหน่อย ใบกะเพราเยอะอยู่ แต่มันเหี่ยวแล้วมันก็ไม่เหลือเท่าไหร่ ต้องใส่ใบกะเพราให้หอมอร่อยอยู่ อร่อยแล้ว กลมกล่อม กะเพรากุ้งหมูสับหมู กรอบค่ะ ก็ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ย่าก็ ผัดกะเพรารวมมิตร มีหมูกรอบหมูสับและกุ้ง อยากกินอะไรก็ใส่ใส่มันไปอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว และหลานเขากินด้วยผัดกะเพราอ่ะ ถ้าทำอย่างอื่นเขาไม่ค่อยกินไง ย่าก็เลยว่าก็ต้องผัดกะเพรา วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ